สวัสดีค่ะ ชื่อชนิดาโกพลรัตน์นะคะ ชื่อเล่นชื่อมดนะคะ จบพยาบาลศาสตร์ที่นี่เป็นรุ่นที่ 1 เลยนะคะ ประมาณพศ 2553อะค่ะ ปัจจุบันนี้เรียนจบ ปริญญาตรีอีกใบหนึ่งคณะแพทยศาสตร์นะคะ จบจากฟิลิปปินส์ค่ะ แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ ฝึก internship นะคะ อยู่ที่โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาค่ะ ประสบการณ์ในการทำงานเป็นพยาบาลประมาณ 10 ปีค่ะ ก่อนที่จะไปเรียนแพทย์ที่ฟิลิปปินส์ตอนเด็กเลยค่ะ ความใฝ่ฝันอะคืออยากเป็นหมอ เหมือนเราตอบคำถามตัวเองค่ะว่าถ้าเราเรียนหมอเราต้องใช้ค่าใช้จ่ายที่มันเยอะ เราก็เลยเลือกที่จะเรียนพยาบาล ในเมื่อเราสอบติดแล้วอะเราก็เลยโอเค เราจะโฟกัสในการเป็นพยาบาลของเราในระหว่างที่เรียนนะเรารู้สึกว่าการเรียนมันเข้มข้นดีค่ะ มันทำให้เราตอบคำถามให้การดูแลคนไข้ได้ เรารู้สึกว่าคุณภาพแล้วก็มาตรฐานมันดีมากๆค่ะสำหรับที่นี่ สมมติว่าถ้ามีคำถามว่าคนไข้เป็นโรคนี้ แล้วคิดว่าต้องให้การรักษาอะไร ต้องตรวจอะไรคนไข้บ้าง ซึ่งมันเป็นอะไรที่มันเหมือนเป็น mind mapping ในหัวของเราค่ะ ถ้าเราตอบได้อะมันรู้สึกว่ามันจะมีความภูมิใจว่าโอเค เราคือหมอคนนึงแล้ว ซึ่งพยาบาลเรามีหน้าที่ในการดูแลใช่ไหมคะ แต่หมอก็คือรักษา เพราะฉะนั้นเราอยากเอาองค์ความรู้ ไม่ว่าจะด้านการพยาบาลและด้านการแพทย์นะคะ เราอยากจะเอามารวมกัน เรามองว่าถ้ามันรวมกันได้อะมันจะดีมากๆ เราก็เลยรู้สึกว่าโอเค เราตัดสินใจไปเรียนต่อแพทย์ที่นั่นค่ะ จุดเด่นของพยาบาล EAU มีความเข้มแข็งค่ะ แล้วก็มีคุณภาพ แล้วก็มีมาตรฐานในการดูแลคนไข้ ถ้าน้องๆที่จะเข้ามาเรียนนะคะEAU อ่ะโดยเฉพาะคณะพยาบาลเนาะ เพราะว่าพี่ก็จบพยาบาลมาอยู่แล้ว อยากจะให้น้องคิดว่าถ้าอาจารย์เขาเข้มข้นนะคะ อยากให้น้องมีความสุขกับการเรียน ถ้าเมื่อไหร่ที่อาจารย์เขาเข้มข้นน่ะ นั่นนะคะเขาต้องการให้เราได้ความรู้แบบเต็มเปี่ยม เมื่อไหร่ที่เราเรียนเราจบไปแล้วอะค่ะ เวลาเราไปใช้กับคนไข้อะมันจะเกิดประโยชน์มากๆ แล้วเราจะรู้สึกภูมิใจมากๆที่เราจบจาก Eastern Asia ค่ะ